อ่าครับตอนนี้ก็อยู่ที่หัวข้อที่ สี่ คือการ <coughs> การแปลงสมการกล่องซ้ายให้เป็น schematic นะครับ <coughs> ที่เราได้มาเราได้สมการกล่องกล่องซ้ายเป็นอย่างนี้ state ศูนย์ผมจะเขียนได้เป็นอย่างนี้ก็คือ d สาม d สี่นี่คือศูนย์ state ศูนย์นี่คือ state หนึ่งอ่าครับ ก็นี่คือ input อ่าผมก็จะเขียนใช้ decoder ก่อน ใช้ decoder มาแปลงเป็น state ครับ ก็เริ่มจากเราดูว่า d สี่ กับ d สาม d สี่ d สาม d สอง ผมจะแยกอย่างนี้ d สอง d หนึ่ง d ศูนย์อ่า อันนี้ใช้เป็นสอง to สี่ decoder อันนี้สาม to แปด decoder อ่าเรารู้ว่าศูนย์ d สี่เป็นศูนย์ d สามเป็นศูนย์ไอสามตัวนี้ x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  ถ้า d สามถ้า d สี่เป็นศูนย์แล้ว d สามเป็นศูนย์ไอตัว d ตรงนี้ก็แสดงได้ถึง state ศูนย์ถึง state เจ็ดครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ให้เป็นเรื่อยๆจนมากสุดก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่าแล้วเมื่อตอนที่ d สามเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง หนึ่งอ่านี่เป็น x x x d สามเป็นหนึ่งคือมากสุด d สามเป็นหนึ่งคือแปดตรงนี้สี่ สอง หนึ่งก็แสดงได้มากสุดสิบสี่ state แล้วก็น้อยสุดคือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก็คือแปด state แปดแสดงน้อยสุดคือ state แปดแล้วก็มากสุดคือ state สิบห้าอืมแล้ววันนี้น้อยสุดคือ state สิบหก แปด สี่ สอง หนึ่งแสดงน้อยสุดคือ state สิบหกถึง state ยี่สิบสามแต่ผมของผมมียี่สิบ state คือ state ศูนย์ state ศูนย์ถึง state สิบเก้าอ่าแสดงว่าไอตอนที่กรณีที่เป็นหนึ่งหนึ่งนี้เราไม่สนใจครับเราไม่สนใจแล้วก็ผมก็ไม่สนใจมันครับแล้วผมก็จะใช้ตัวสอง สอง to สี่ decoder ตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นสอง to สี่ decoder อ่าเออตรงข้างนอกดีกว่า อ่า ตัวนี้เป็นสอง to สี่ decoder เป็นตัว เจ็ดสี่หนึ่งสามเก้า นะครับ ตัวนี้ input ก็จะเป็น ดี สาม กับ ดี สี่ อ่า output ของตัวนี้มันจะออกเป็น active low นะครับ active low decoder ปกติมันจะออกเป็น หนึ่ง แต่เดี๋ยวตัวนี้มันออกเป็น active low ถ้ามี อันนี้คือตอนนี้มัน ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง อ่า เป็น active low แล้วมีขา enable ให้ตัวมัน ก็คือขา G เป็น active low ก็คือป้อนศูนย์ให้มันจะทำงาน อ่า แล้วก็ดูจาก อันนี้ถ้าอันนี้เป็น D D D B เนี่ยคือ ดี สี่ A เนี่ยคือ ดี สาม ครับ ถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็จะออก ศูนย์ หนึ่ง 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 ถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง ก็ออก ศูนย์ หนึ่ง active low หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเป็น หนึ่ง ศูนย์ ก็ออก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถ้าเป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็ออก หนึ่ง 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 ศูนย์ อ่า แล้วก็ผมจะใช้ in output ที่มันออกจากตัว สอง to สี่ decoder ไป enable ให้ สาม to แปด decoder อันนี้คือ สาม to แปด decoder เป็นตัว เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม แปด ครับ ก็คือตัวนี้ นี่ ตัวนี้ผมจะให้มันเข้าขาตัวที่ออกมาจาก output จาก เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า ก็คือ สอง to สี่ decoder มาเข้าขา enable ของตัวนี้ ของตัว เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม แปด ตัวนี้ e e หนึ่ง bar กับ e สอง bar เป็น active low ครับผมก็เป็น <coughs> e หนึ่ง bar ครับ e สอง bar เป็น active low ก็คือถ้าเป็นศูนย์ก็จะทำงาน ถ้าเป็นหนึ่งก็คือไม่ทำงาน ครับผมก็ต่อไอ้ขา enable ให้มันจาก output ของตัว เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า อืม ได้ input มาเป็น ดี ศูนย์ ดี หนึ่ง แล้วก็ ดี สอง อ่า แล้วก็จะออกเป็น output เป็น active low ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า แล้วมันเป็น active low เรารู้ว่าถ้า <coughs> ถ้า อ่า ผมยกตัวอย่างที่ state ศูนย์ ถ้า ดี สี่ ถ้า ดี สี่ เป็นศูนย์ บาร์ ถ้า ดี หนึ่ง ถ้า ดี สาม เป็นศูนย์ ถ้า ดี สอง เป็นศูนย์ ถ้า ดี หนึ่ง เป็น และ ดี หนึ่ง เป็นศูนย์ และ ดี ศูนย์ เป็นศูนย์ อันนี้จะออก and กันได้หนึ่ง ก็คือเรารู้ว่าถ้าอยู่ state ไหน state นั้นเป็นหนึ่ง อ่า แต่มันออกศูนย์ผมก็เลยเพิ่มใส่ not gate ให้มันกลับจากศูนย์เป็นหนึ่ง อ่า อันนี้คือ state ศูนย์ที่เราได้ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ state ศูนย์ state ศูนย์เป็นหนึ่งอ่า ผมขอก๊อปมันมี เอ่อ ครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณ นี้ ผมก็ลาก input เข้าหากันทุบ อ่า แล้วตอน input ตอนที่ output ของตัว เจ็ดสี่หนึ่งสามเก้า ตอนที่เป็น ตอนที่กรณีที่เป็นศูนย์ ดี สี่ เป็นศูนย์ แล้ว ดี สาม เป็นหนึ่ง ก็จะเข้า enable ให้ตัวนี้ ครับ ก็คือ ถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง ไอ้ทุกตัว ยกเว้นตัวนี้จะเป็น จะเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งตัวนี้ ถ้าตัวนี้เป็นหนึ่ง ถ้าตัวนี้เป็นหนึ่ง ตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน เพราะมัน active low ก็คือเป็นศูนย์จะทำงาน แล้วตัวนี้จะทำงานตัวเดียว ครับ แล้วต่อไปก็ตัวที่สาม หนึ่ง ศูนย์ เข้าวันนี้ อ่า อ่า ปึ๊บ อ่า อย่างนี้ อ่า ได้ แล้ว อันนี้ก็คือ แล้วก็ไปใส่ ลาก input อ่า ครับ แล้ว อันนี้ก็ได้ถ้า ถ้า ดี สาม กับ ดี สี่ เป็นศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้จะออกศูนย์ ออกศูนย์ให้ enable ตัวนี้ ก็คือแสดงได้มากสุดถึง state ศูนย์ state ศูนย์ ถึง state เจ็ด อ่า และที่เหลือที่เหลือเป็นหนึ่ง ถ้า ดี สาม กับ ดี สี่ เป็นศูนย์ ศูนย์ อ่า ต่อมาคือ ดี สาม กับ ดี สี่ ดี สี่ เป็นศูนย์ ดี สาม เป็นหนึ่ง ก็อันนี้ก็จะออกหนึ่ง อันนี้จะออกหนึ่ง ที่เหลือออก ที่เหลือออก อันนี้ออกศูนย์ ที่เหลือออกหนึ่ง อ่า ก็จะ enable ให้ตัวนี้ ส่วนตัวที่เหลือก็ไม่ทำงาน ตัวนี้ไม่ทำงาน ตัวนี้ทำงาน ตัวนี้ก็แสดงได้ถึง state แปด ถึง state สิบห้า อ่า อ่า แล้ว ถ้ากรณีที่ ดี สาม กับ ดี สี่ เป็นหนึ่ง ถ้า ดี สี่ ถ้า ดี สาม ถ้า ดี สี่ ถ้า ดี สี่ เป็นหนึ่ง และ ดี สาม เป็นศูนย์ ตัวนี้ก็จะออกศูนย์ ที่เหลือออกหนึ่ง enable ตัวนี้ ตัวนี้เป็น active low ตัวนี้ไม่ทำงาน ตัวนี้เป็น active low ตัวนี้ไม่ทำงาน ทำงานแค่ตัวเดียวคือตัวนี้ นี่แสดงได้ถึง state สิบหก ถึง state ยี่สิบสาม อ่า แล้วผม แล้วแต่ละ state ถ้าอยู่ state ไหน state นั้นเป็นหนึ่ง แต่ตัวนี้เป็น active low ก็เลยต้องใส่ not gate ให้มัน เพื่อจะแปลงเป็นจากศูนย์เป็นหนึ่ง จากหนึ่งให้เป็นศูนย์ state ศูนย์ state หนึ่ง state สอง stage สาม stage สี่ stage ห้า stage หก นี่ stage เจ็ด อ่า ครับผม <coughs> นี่ stage stage แปด stage เก้า stage สิบ stage สิบเอ็ด stage สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ตอนนี้ผมเอาแค่ stage เข้า not gate เป็น stage สิบหก stage สิบเจ็ด stage สิบแปด อ่าผมแค่นี้เพราะ ผมใช้แค่นี้ อ่าพอผมยกตัวอย่างให้ <coughs> ดูว่า ถ้า ดี สี่ เป็น ศูนย์ และ ดี สาม เป็น ศูนย์ ตัวนี้จะออก ศูนย์ ตัวนี้ออก ศูนย์ เสร็จปุ๊บ enable ตัวนี้ enable ตัวนี้ก็มาดูอีก เรามาดูตัวนี้ว่า ดี สาม เอ้ย อันนี้เป็น ดี สอง อันนี้เป็น ดี สอง อ่า ดูด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาดู ตัวนี้ว่า ตัวนี้ input D ดี สอง D ดี หนึ่ง ดี ศูนย์ เป็นอะไร ก็จะออกเป็น output ตรงนี้ ส่วน output ตรงนี้มันจะเป็น active low active low เราต้องแปลง มันออกมาเป็นศูนย์แต่เราอยู่ state ไหน state นั้นจะเป็นหนึ่ง อ่า เราก็เลยต้องใช้ not gate มาเพื่อแปลงกลับให้เป็นหนึ่งถ้ามันออกศูนย์ ถ้ามาถ้ามาเป็นหนึ่งก็ออกศูนย์ก็คือไม่ได้อยู่ state นั้น state นั้นเป็นศูนย์อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วก็เราได้ นี่เราได้ก้อนนี้มา ได้พวกก้อนก้อนพวกนี้มา อ่า ถ้าอย่างนี้มาเสร็จปุ๊บ เราก็เอามา OR กันตามสมการนี้ ก็คือ state ศูนย์ก็คือที่เขียนไว้ อย่างนี้ state ศูนย์ อย่าง ดี ศูนย์ยกตัวอย่าง อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ state ศูนย์อย่างนี้ OR กับ state หนึ่งอ่า OR กับ state หนึ่ง แล้วก็ OR กับ state สอง นี่ อืม ครับ ก็ประมาณนี้ก็อันนี้เป็นตัวอย่างแล้ว multiplexer ผมใช้ multiplexer อีกตัวหนึ่งใช้เป็น ซี เอส นะครับ multiplexer ผมจะใช้ในกรณีนี้ ซี เอส เอส ซี แอล เค แล้วก็ MOSI นี่เป็น output อ่า อันนี้เป็น output นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างที่ ดี ศูนย์ นะ ตอนที่เป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ได้ละ อันนี้ผมยกตัวอย่างที่ ดี ศูนย์ ก็เห็นจากสมการกล่องซ้าย <coughs> เห็นว่า นี่ ดี ศูนย์ เห็นว่า ซี เอส ได้ ซี เอส bar แล้วก็ ซี เอส C S C L K bar โม C bar ถ้ามันมา ถ้า input มาเป็น ศูนย์ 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 and ศูนย์ and ศูนย์ bar ศูนย์ bar and ศูนย์ bar ก็คือถ้า input มาเป็น ศูนย์ ตัวนี้จะออก หนึ่ง ก็คือเหมือนประตูเปิดให้อันนี้ออก ส่วนที่เหลือจะเป็น ศูนย์ อ่า แล้วก็ต้องมาดู input อีกที ปั๊ม ก็ผมจะตั้ง ตั้งชื่อ ตั้งชื่ออันนี้ ไฮไลท์ ผมจะไฮไลท์ว่า เอ่อ อันนี้เป็นกลุ่ม A อันนี้เป็นกลุ่ม A ที่ไฮไลท์สีฟ้าคือกลุ่ม A ครับ แล้วก็ที่ไฮไลท์สีเขียวเป็นกลุ่ม B แล้วก็ที่ไฮไลท์สีม่วงเป็น state สิบหกที่สีเหลืองสีเนื้อครับ ก็เหมือนกัน ก็ดูจากอันนี้ อืม ถ้าเป็น ศูนย์ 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 ถ้า ซี เอส เป็น ศูนย์ S เป็น ศูนย์ โม C เป็น ศูนย์ อันไหนจะออก อ่า ถ้าเป็น ศูนย์ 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 บาร์คูณกับ ศูนย์ bar and กับ ศูนย์ อันนี้ได้ ศูนย์ ก็แสดงว่าอันนี้ออก ศูนย์ละ อ่า ก็แสดงว่าตัวนี้ออก ครับ ถ้าเป็น ศูนย์ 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 ก็คือกลุ่ม A ออก อ่า อืม อืม แล้วถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ล่ะ ถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ ศูนย์ bar and กับ ศูนย์ bar and กับ หนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง ก็เหมือนประตูเปิดให้ตัวนี้ออก อ่า ก็คือ A ออก ที่เหลือเป็น ศูนย์ หมด อ่า ที่เหลือเป็น ศูนย์ หมดก็ลองดูนี่ก็ได้ครับ ดูนี้ state สิบหก อ่า อันนี้เป็น ศูนย์ and กับ ศูนย์ and กับ หนึ่ง ศูนย์ and อะไรก็ได้ ศูนย์ state สิบหก ตรงนี้ก็ออก ศูนย์ อ่า ประมาณนี้ ก็จะออกเป็นกลุ่ม A ครับ แล้วตอนที่เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็พิจารณาแบบเดียวกัน ก็คือ ซี เอส เป็น ศูนย์ บาร์ หนึ่ง ศูนย์ บาร์ ตัวนี้ได้ หนึ่ง ที่เหลือเป็น ศูนย์ หมด เพราะ อ่า อันนี้เป็น ซี เอส เป็น ศูนย์ and กับ หนึ่ง and กับ ศูนย์ บาร์ ศูนย์ and กับอะไรก็ได้ ศูนย์ ตัวนี้ก็ออก ศูนย์ ทุกตัวออก ศูนย์ หมด ยกเว้นตัวที่ ตัวนี้ ตัวนี้ออก หนึ่ง ดังนั้นตัวนี้ออก หนึ่ง หนึ่ง คูณกับกลุ่มนี้ก็คือ A ผมให้เป็นกลุ่ม A ก็คือได้ A ก็คือ A ออก อ่า ส่วน ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งก็กรณีเดียวกันก็คือ input มาเป็นศูนย์บาร์หนึ่งหนึ่งศูนย์บาร์ได้หนึ่งหนึ่ง and หนึ่ง and หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งคูณกับ A กลุ่ม A ก็ได้ A ส่วนที่เหลือเป็นศูนย์หมด A and O A O กับศูนย์ก็ออก A อ่า ออก A อ่าฮะ ส่วนหนึ่งถ้า input มาเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ถ้า input มาเป็นหนึ่งหนึ่ง input มาเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ก่อนใช่ไหมเมื่อกี้อะไรขอโทษนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ก่อนอ่าเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ก่อนเป็นหนึ่งศูนย์ bar and กับศูนย์บาร์อันนี้ได้หนึ่งอันนี้ได้หนึ่งหนึ่ง and อะไรก็ได้หนึ่งหนึ่ง and กับ B ก็ได้ B ที่เหลือเป็นศูนย์หมด B O กับศูนย์ก็ได้ B อ่าก็ได้กลุ่ม B ออกแล้วตอนที่เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งกรณีนี้เป็นหนึ่งศูนย์บาร์หนึ่ง input มันเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นหนึ่งอ่าหนึ่ง and กับกลุ่ม B ก็ได้ได้ B ได้ B แต่ตัวที่ตัวที่เหลือคือศูนย์หมดตรงนี้ศูนย์หมด B O กับศูนย์ก็ได้ B อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ในกรณีที่ input มาเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์พจน์นี้จะเป็นหนึ่งแค่พจน์เดียวก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์บาร์อันนี้จะเป็นหนึ่งหนึ่งคูณกับ state สิบหกก็ได้ state สิบหกแล้วที่เหลือคือศูนย์ก็ออก state สิบหกตอนที่ <coughs> input คือหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่าส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็พิจารณาแบบเดียวกันก็มาเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งที่เหลือเป็นศูนย์จะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งบาร์ก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์ได้ศูนย์ก็เหลือ state สิบหกอ่าแล้ว multiplexer มันเป็นสามสาม to หนึ่ง multiplexer สาม to หนึ่ง mux ก็จะเป็นใช้ MOSI กับ MOSI ใช้ ซี เอส เอส ซี แอล เค แล้วก็ MOSI MOSI เลือกอ่าอันนี้ก็จะเข้ามา อันนี้ตอนที่มันจะเป็น อันนี้ตอนที่ เอส ซี เค เป็นศูนย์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 คือ A ออกอ่าผมก็ต่อกลุ่ม A เข้าไป ต่อกลุ่ม A ก็ได้จากการเอา state มา OR กันครับ ครับแล้วตอนที่มันเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ A ออกเหมือนกันเป็นศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ A ออก ต่อไปก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็ A ออกใช่ไหมใช่ ต่อไปก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ คือ B ออก อ่า เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง คือ B ออก คือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ กับ ขยับหน่อย อ่า อ่าขอโทษ เขียนไหม A A A B B อ่า ตอนที่เป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ก็ S สิบหก ออก ตอนนี้มันเป็น ถ้าตีมาเป็นหนึ่ง ถ้า input ได้เป็น หนึ่ง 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 ก็ S สิบหก ออก อันนี้คือได้ output output คือ D ศูนย์ อ่า ก็ได้ D ศูนย์แล้วได้อย่างนี้ ก็ส่วน D อื่นๆก็ทำเหมือนกันครับ D อื่นก็ทำเหมือนกัน ก็ทำ ก็เราได้ decoder ที่แปลงมันเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็เอา อ่า อย่างเช่น D หนึ่ง เราก็เอา stage สิบหก มา OR กับ stage สิบเจ็ด OR กับ stage สิบแปด OR กับ stage สิบเก้า แล้วก็ไปเข้าของ multiplexer ตรงที่มันเป็น ศูนย์ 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 อ่า ก็ตอนที่ input เป็น ศูนย์ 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 ก็ตัวนี้ก็จะออกครับ แล้วก็อย่างเช่น อ่า D สอง ที่ input เป็น ศูนย์ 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 บาร์ มันจะออก ศูนย์ เพราะอันนี้คูณ ศูนย์ เพราะไม่มี D สอง ไม่มีที่เป็น หนึ่ง ตอนที่ input เป็น ศูนย์ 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 ก็ต่อกาวให้มัน มันก็จะต่อเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง อันเนี้ยเราจะต่อกาวให้มัน นี่ต่อลงกาวเลย อ่า D สาม ก็เหมือนกัน ส่วน D ที่เหลือก็ทำเช่นเดียวกันครับ ก็เอา stage มา OR กันตามที่ได้จาก decoder ก็เอา stage มา OR กัน แล้วก็ไปเข้า multiplexer แบบตัวนี้ ถ้า input เป็น ศูนย์ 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 จะออกเป็นกลุ่มนี้ ถ้าเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง จะออกเป็นกลุ่มนี้ ถ้าเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง จะออกเป็นกลุ่มนี้ อย่างนี้ ประมาณนี้ครับ